สวัสดีครับ ผมนายพิสุทธิ์เอทบุตรนะครับ เป็นครูปวชของกศน.อำเภอเดชอุดมนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนในรายวิชาออนไลน์นะครับ เกี่ยวกับโปรแกรมสำเร็จรูปทางสถิตินะครับ ซึ่งมีเนื้อหาต่างๆที่น่าสนใจนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหา เราต้องมารู้จักจุดประสงค์ของรายวิชานี้นะครับ ก็มี1นะครับ มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับ หลักการคำนวณค่าทางสถิติพื้นฐานนะครับ 2 รวบรวมข้อมูลและเตรียมข้อมูลสำหรับการประมวลข้อมูลทางสถิติพื้นฐาน นะครับ ใช้คำสั่งโปรแกรมสำเร็จรูปทางสถิติพื้นฐาน 4. จัดทำรายงานข้อมูล ทางสถิติและแผนภูมินะครับ 5. มีคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่ดีในการใช้คอมพิวเตอร์นะครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหา หรือว่าใช้โปรแกรมทางสถิตินะครับ ผมขออนุญาตยกคลิปวิดีโอตัวอย่างนะครับ การใช้โปรแกรมสำเร็จรูปทางสถิตินะครับ ของคุณณัฐวุฒิวิบูลย์สุนทรางกูลนะครับ มาประกอบในการเรียนการสอนในครั้งนี้ครับ เชิญครับ
สวัสดีครับ กระผมนายณัฐวุฒิวิบูลย์สุนทรางกูล วันนี้จะมาสอนการวิเคราะห์ข้อมูลแบบสอบถามด้วยโปรแกรม IBM SPSS Statistics นะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับ ต้อง มีแบบสอบถามนะครับ ที่แบบสอบถามความพึงพอใจที่ต้องการ หาค่าเฉลี่ย หาค่า STD หาค่าพวกเบี่ยงเบนมาตรฐานต่างๆนะครับ ก็ต้อง มีแบบสอบถามก่อน เราต้องการ อะไรบ้าง อาจจะมีเพศ หรืออาจจะมีอายุระดับชั้นอะไรประมาณนี้นะฮะ แต่ในตัวอย่างนี้ก็จะมีเพศอย่างเดียวนะครับ ก็มากำหนดตรงนี้นะครับ มาที่ variable view นะครับผม ก็จะเป็นหน้าต่างกำหนดตัวแปรต่างๆนะครับ ตัวแรกนะครับเป็นเพศนะครับ เราก็ต้อง กำหนดตัวแปรเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เป็น sex ว่าไปนะฮะ type ตรงนี้เป็น ชนิดตัวแปรนะครับ เราก็ กำหนดเป็น numeric นะฮะ ส่วนอย่างอื่นไม่ต้องไปสนใจนะครับผม อันนี้เป็นความกว้างของตัวแปรครับว่าจะเก็บข้อมูลได้เท่าไหร่ ก็เป็น decimal นะครับ ก็จะเป็นทศนิยมนะครับ ให้ใส่ศูนย์ลงไปนะครับ เพราะเราไม่ต้องการนะฮะ label นะครับผมเป็น อธิบายความหมายตัวแปรนี้นะครับ เราก็จะใส่ลงไปว่า เพศครับผม แค่นี้นะฮะ ส่วนมาต่อมาแล้วเป็น values ครับ value ก็เป็นการกำหนดตัวแปรนะครับ เหมือนการแทนค่าอะไรประมาณนี้ เราก็จะกำหนดนะฮะก็เป็นเลข1นะฮะ ให้เป็นเพศชายครับผม แล้วก็กด add เข้าไปฮะ แล้วก็ value ที่2ฮะ เป็นเพศหญิง แล้วแต่เลยนะฮะว่าจะใช้เลขอะไรครับ ขึ้นอยู่กับคนใช้แต่ละคนนะครับ แล้วก็กดโอเคครับผม ก็จะมาเป็นประมาณนี้ฮะ เสร็จแล้วขั้นแรกนะฮะ ขั้นที่2นะครับผม ตอนที่2ก็ให้นี่ฮะหัวข้อประเมินด้านแรกครับ เป็นด้านของเนื้อหาก็เอานี่ฮะก๊อปมาเลยนะครับผม copy แล้วก็เรามาวางตรงนี้นะครับ เป็นอธิบายข้อมูลนะครับ ว่ามันคืออะไร ง่ายนิดเดียวนะครับ การวิเคราะห์ และตัวแปรตรงนี้ฮะ ให้กำหนดเป็น A1 นะครับ A2 A3 A4 และ A5 ครับ A นี่ก็จะเป็นเหมือนในด้านแรกครับ ด้านเนื้อหา แล้วแต่แล้วว่าเราจะกำหนดยังไงนะฮะ เพื่อจะแบบง่ายต่อการดูนะครับผม ต่อมาครับ value ครับผม value เราก็จะมานี่ครับ เป็นระดับความพึงพอใจ มากที่สุดคือ 5 นะฮะ เราก็จะมากำหนดกัน 1 ครับ ก็จะอธิบายไปว่าความพึงพอใจนะครับ อยู่ในระดับน้อยที่สุด โอเค ก็กด add เข้าไปเอาให้เป็นนี้อยู่นะฮะ ต่อมาครับผม ระดับน้อยนะครับ ก็ add ไปครับ 3 นะครับ 3 ก็อยู่ในระดับปานกลาง add ครับ ก็ value ที่ 4 ระดับความพึงพอใจมากนะครับ และระดับ 5 นะฮะ ความพึงพอใจมากที่สุด ก็ add ไปครับ แล้วก็กดโอเคครับผม แล้วก็เราลืมเปลี่ยนตรงนี้นะครับ ให้เป็น0ให้หมดนะครับ แล้วก็นี่ก็ ก๊อปมันมาได้เลยครับผม โอเค อันนี้ก็เป็นด้านแรกก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะฮะ ต่อมา ด้านที่2นะครับ ด้านการนำเสนอ แล้วก็ก๊อปมาเหมือนเดิมครับผม วางไว้ที่ตรงนี้ โอเค นี่เป็น B นะฮะ B1 B2 B3 B4 และ B5 ครับ แล้วแต่ว่าจะกำหนดตัวแปรยังไง เหมือนเดิมครับ ก็กำหนดให้มันเป็น0เสร็จแล้วก็ตรงนี้ก็ ก๊อปมาเหมือนเดิม วางครับแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ อันนี้คือค่า missing นะฮะ ก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมัน ให้ชิดขวาอะไรประมาณนี้ฮะ ก็ไม่มีอะไรนะฮะ เสร็จแล้ว นะครับ ต่อมานะครับก็ให้กำหนด ตัวแปรเพิ่มมา 2 ตัวแปรนะครับ เป็น sum a กับ sum b หมายถึงมันคือผลรวมสรุป รายด้านนะครับ ว่า a1 ถึง a5 เนี่ย มีรวมผลรวมอย่างไงนะฮะ ก็จะมากำหนดเหมือนเดิมนะครับผม ก็ อธิบายไปว่าเป็น ผลรวม ความ พึงพอใจ ด้าน เนื้อหา ก็พิมพ์ไปด้านเนื้อหาครับ โอเค ก็ก๊อปมาฮะ วาง แล้วก็เป็นด้าน การเสนอแนะการเสนอการนำเสนอนะฮะ ด้านการนำเสนอ โอเค ตรงนี้ก็ไม่ต้องกำหนดอะไรนะฮะ เพราะว่า เดี๋ยวไปกำหนดที่หน้าต่าง Data View นะครับผม เสร็จแล้วก็ มาที่ Data View นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ ทดลองกรอกดูนะฮะ อันนี้ก็จะต้องตามหลักจริงๆนะฮะ กรอกข้อมูลต้องกรอกจากซ้ายไปขวานะฮะ ไปเรื่อยๆนะครับผม ก็คือ คนนี้ก็คือเป็น แบบสอบถามใบแรกอะไรประมาณนี้ครับ ใบที่2ใบที่3ใบที่4ใบที่5ที่มีคนกรอกไว้แล้วนะฮะ หนึ่ง หลังจากที่ ตัดมาที่การกรอกข้อมูลเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อมานะครับ แล้วก็จะมา นี่ครับ sum a ครับ ผลรวมของพวก เขาเรียกว่าไม่ใช่ผลรวมเลย เหมือนเป็นเฉลี่ยนะฮะ เฉลี่ยพวกนี้ออกมา จะได้สังเกตว่าการที่กรอกข้อมูลพวกนี้ไปเนี่ยว่าผิดหรือเปล่านะครับ มันสามารถดูได้อยู่ในระดับหนึ่งนะฮะ อันนี้มีมาที่ compute variable นะครับผม ตรงนี้ก็กำหนดชื่อนี้ไปนะฮะ ที่ช่องที่ต้องการปรากฏนะฮะ sum a ครับผม โอเค ต่อมาก็ ต้องอย่าหลงนะครับผมเนี่ย บางคนหลาย อาจจะหลงนะฮะ ถ้าทางที่ดีนะฮะ ให้ เป็น A1 A2 อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับผม แต่นี้มันก็จะเรียงมาอยู่แล้วครับ ก็ใส่วงเล็บเข้าไปนะฮะ เป็น A1 ดับเบิลคลิกนะเพื่อความ ถูกต้อง เพื่อแบบไม่ให้ผิดพลาดนะครับผม A2 นะครับ บวก A3 บวก A4 บวก A5 นะครับผม ต่อมาก็ หาร ด้วย 5 ครับ เป็นค่าเฉลี่ย มีเท่าไหร่หารเท่านั้นนะฮะ ก็จะเป็นแบบจำนวนที่ถามในด้านนี้ 5 ข้อ ก็หารด้วย 5 ถ้ามี 4 ก็หาร 4 ครับผม ต่อมาก็ โอเคครับ อันนี้ก็เป็นหน้าต่าง output นะฮะ ก็จะเหมือนทำหน้าที่เป็นกำหนด Data อะไรไปนะฮะ ตรงนี้ก็จะมา เดี๋ยว ทำไมอ๋อตรงนี้ มัน ข้อมูลยังไม่ครบนะครับ ก็เช็คได้ในระดับหนึ่งว่าเอาใส่7ไปทำไมเนี่ย ก็เป็น4อะไรไปก็สมมุติขึ้นมาครับ ไม่มาเลยเฮ้ย ต้องทำใหม่มั้งครับเนี่ย โอเค อ๋อก็ต้องให้มันทำแบบนี้ใหม่ ก็จะมานะฮะ โอ้อีกอย่างหนึ่งนะฮะกำหนดตัวนี้เป็น 2 นะฮะ เพื่อจะได้ดูชัดเจนว่า ต่อมานะครับก็ sum b ครับทำเหมือน sum a เลย ที่ transform กับ compute variable นะครับ ก็เปลี่ยน เป็น sum b sum b sum b แล้วก็มาเป็น B1 B2 B3 B4 และ B5 นะครับ ก็กดโอเค ก็จะมาเหมือนเดิม เอ๊ะ อ๋อ แป๊บแป๊บไม่เป็นไรนะฮะ เดี๋ยวก็มาใหม่ ตรงนี้5เลยเหรอ อ๋อ 5 จริงๆด้วยฮะ โอเค ก็นะ เราก็จะสังเกตข้อมูลตรงนี้ได้นะครับ ถ้าเกิน 5 ไปนะ ก็ ข้อมูลแถวๆนี้ผิดแล้วล่ะครับ ก็ต้องดูห้ามเกิน 5 นะครับผม เพราะว่าห้ามมีเลข ที่เกินกว่า 5 ครับ เลข 6 อาจจะหลงมาอะไรประมาณนี้ครับผม ก็อาจจะดูตรงนี้ได้นะฮะ ขั้นตอนต่อมานะครับ ก็มาที่ analysis นะฮะ แล้วก็มาที่ ไม่ใช่ฮะ มาที่ นี่ครับผม descriptive statistics นะครับผม แล้วก็มาที่ frequency นะฮะ ภาษาอังกฤษไม่ถูกก็ขออภัยนะครับผม ก็ตรงนี้ก็เป็นข้อมูลที่ต้องการอยากจะรู้นะครับผม ให้มากำหนดตรงนี้ครับ statistics ว่าเราต้องการค่าอะไรมั่ง เราก็ต้องการแค่2ค่าครับในการวิเคราะห์ข้อมูล อันดับแรกครับ ค่า mean ครับ ค่าเฉลี่ย อันดับ2ครับ นี่ครับ std ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานครับผม แล้วก็ continue ครับผม ตรงนี้ครับก็ เราต้องการหมดเลยนะครับ ข้อมูลนี้ ก็มาด้านนี้ครับผม โอเคนะครับ นะครับ ก็จะได้ค่าเฉลี่ยและค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานมานะครับ ก็เอาไปนำไปใส่ในตารางนะครับผม ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ครับผมหลังจากที่ ได้ดูคลิปวิดีโอไปแล้วนะครับ ให้นักศึกษานะครับลองทำแล้วก็ส่งกลับมาให้ครูดูนะครับ เพื่อ ตรวจว่านักศึกษามีความรู้ความเข้าใจ มากน้อยเพียงใดนะครับ เกี่ยวกับโปรแกรมการ คำนวณค่าทางสถิตินะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ขอสวัสดีครับ